บานเกล็ดรถ Isuzu D-max ที่ชอบหัก เป็นบานเกล็ดที่ปรับทิศทางของแอร์ ให้ไปทางทิศไหน ข้างบนข้างล่างซ้ายขวา ในห้องโดยสาร ของรถยนต์ การหักนี้จะหักตรงกลีบ ช่วงแผ่นของ บานเกล็ด ซึ่งจากการดูลักษณะแล้ว บอบบางมาก ไม่ค่อยแข็งแรง ทำมาจากพลาสติก พอบิดไปบิดมาใช้งานไปเรื่อยๆ จะเปราะบาง พูดง่ายๆคือเปราะแต่ไม่บาง แต่ก้านนิดเดียวเป็นพลาสติก น่าจะเกิดจาก ความร้อนในห้องโดยสาร บวกกับ ความเย็นตอนเรา เปิดแอร์ จะเกิดความเย็น กับตอนเราจอดรถ ตากแดด จะเกิดความร้อน การถอด เป็นการถอดออกมาซ่อม มาประติดประต่อในส่วนของก้านที่หัก คือก้านที่ต่อกับตัวบานเกล็ด ตรงนี้มันมีล็อกอยู่ตรงนี้ ไอ้นี่ก็มีล็อกตรงกลาง ตรงนี้อันหนึ่ง ตรงนี้น่าจะมีอันนี่ 1 2 3 4 5
ทำไมแกะออกไม่ได้
แกะออกง่าย น่าจะดึงง่าย หนึ่ง สอง สาม ได้ ทางมันหลุดเลยไหม
ไม่รู้
ข้างล่างติดแล้ว
ล็อกขวา
ติด ค่อยๆออกเพื่อติดสาย และแล้วก็หลุดออกมา จากการถอด ซึ่งจะเป็นเบ้าทั้งชุด ชุดนี้จะเป็นสายไฟ ของไฟฉุกเฉิน จะมีเงี่ยง ซึ่งเราต้องกด ให้ลงไปแล้วก็ดึงออกมาได้ ในส่วนสายของ การปรับทิศทางลม ภายในรถกับนอกรถ จะเห็นว่าเป็นเส้นดำๆยาว ข้างในจะเป็นสายสลิงสำหรับปรับโยกไปโยกมาสำหรับอากาศภายนอกและแอร์ ในการมาผสมกันหรือไม่เอาอากาศภายนอกเอาแอร์อย่างเดียว ไม่ก็อากาศทั้งสองอย่างคือแอร์กับอากาศภายนอก ทีนี้เรามาถอดในส่วนของเบ้าช่องรับอากาศ ของแอร์ สำหรับ ส่งในห้องโดยสาร นี่คือถอดออกมาแล้ว เพื่อการซ่อม โดยการ ยากาวไม่ก็ ทำเงี่ยง สลักขึ้นมาใหม่ ในที่นี้จะ ทำการยากาวอีพ็อกซี่ หรือที่เขาเรียกกันว่ากาวโรงงาน แล้วทำการทดสอบ การใช้งาน บิดขึ้นบิดลง จากนั้นประกบต่อเข้าไป ยังที่เดิม ที่เราถอดออกมา ซึ่งการใส่เนี่ยจะมีสลักงับ เพื่อให้ติดกับเบ้า ของชุดคอนโซลหน้ารถ ช่องแอร์ที่เราถอดออกมา ซึ่งจะรวมกับไฟฉุกเฉินด้วย เป็นหน้ากาก ใส่โดยการประคับประคองให้ตรงร่อง และเมื่อเข้าแล้ว เราก็ทำการบิดไปบิดมาเพื่อทดสอบอีกทีหนึ่ง ทดสอบโอเคแล้วเราก็จัดการ ประกอบเข้าไปยังที่เดิม
ไฟฉุกเฉินเสียบเข้าไป เนี่ยถอดมันจะมีเงี้ยง รถแล้วก็ดึงออกมา นี่ครับเข้าไปตามเดิม
ทดสอบไฟฉุกเฉินว่าใช้งานได้ไหม ใช้งานได้ทุกอย่างเราก็ประกบ เข้าที่เดิม โดย ค่อยๆ ให้เข้าร่อง เมื่อเข้าร่องดีแล้วเราถึงจะดัน ถ้าดันเข้าไปคือหมายถึง ประกบติดแล้ว ในการถอดออกมาก็จะลำบากอีกนิดนึง นี่เป็นการ ดันเข้าไป เสร็จ แล้วก็ประกบประกอบ นี่เรียบร้อย จากการที่ถอดออกมา นี่คือ ช่องสำหรับ เครื่องเสียงซีดี เป็นรถรุ่นเก่า และนี่ช่องที่เขี่ยบุหรี่ ที่เราถอดน็อตออกมา เราก็ต้องร้อยน็อตเข้าไป ที่เดิม ให้แน่น เมื่อร้อยน็อตเสร็จแล้วเราก็เอาที่เขี่ยบุหรี่มาใส่ได้ดังเดิมจะมีช่อง สำหรับ ใส่ นี่คือตลับ ที่เขี่ยบุหรี่ หรือแกะ นี่คือสลิงคันโยก ช่องลม ภายในรถ คือจะเอา อากาศจากนอกรถหรือว่า อากาศภายในรถ ถ้าอากาศภายในรถก็จะเป็นแอร์ ถ้านอกรถก็หมายถึง อากาศนอกรถจะเข้ามาผสมด้วย หรือจะไม่เอา แอร์จะเอาอากาศนอกรถก็ได้แล้วแต่ นี่คือ คันโยก อากาศ นี่คือนอกรถ นี่คือภายในรถ สลับได้ นี่คือสวิตช์พัดลม มีเบอร์ 0 ถึงเบอร์ 4 อีกส่วนนี้คือ ตัวปรับความเย็น เป็นตัว resistor ปรับค่าได้ สำหรับในการปรับความเย็น ให้คอมเพรสเซอร์ ทำงาน ถ้าปิดตรงนี้ก็คือไม่ทำงาน นี่คือค่อยๆเลื่อน ให้คอมเพรสเซอร์ทำงาน ความเย็น เย็นมากเย็นน้อย ตัวนี้คือการปรับ ช่อง ให้แอร์ ไปณตำแหน่งไหนมั่ง นี่คือด้านหน้า ของคนนั่ง